มาเอาของแรงคุ้มๆมั่งสายนครสวรรค์ครับตะกรุดชุดหลวงพ่อเดิมปี 2470ถึง2494ครับแท้ทันหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ เป็นตะกรุดชุดนะครับแค่ดอกเดียวบางคนขายกันเป็น7-8,000เป็นหมื่นแล้วนะนี่ตะกรุดชุดครับครบชุด5ดอกมีลงสื่อและมีตะกร้อคันด้วย นะมี5ดอกครบชุดเลยมีเชือกเดิมแล้วก็มีตะกร้อคันด้วยเป็นกลมๆเนี่ยนะครับ อันนี้ครบชุดเลยดอกไม่ใหญ่ครับไปเลี้ยมใส่หลอดเนี่ยเราห้อยได้เลยห้อยคอยังได้เลย ห้อยเอวก็ยิ่งดี ไปเลี่ยมไส้รอดนะครับแล้วแต่เลยจะรวมหรือจะ ถ้ารวมก็เวลาปล่อยต่อปล่อยอะไรนะจะได้ราคามากกว่า ดังนั้นแนะนำให้ไม่ต้องแยกครับใส่รวมแบบนี้เลยคลั่งด้วย หรือถ้าสะดวกแยกจริงๆก็โอเคได้แบบแบ่งหลายๆคนอันนี้ครับพร้อมบัตรสมาคม สุดจบเลยนะนี่พร้อมบัตรสมาคมนะครับอันนี้ครับปกติผมแบ่งบูชาอยู่ 25,000 นะผมอยากได้ลูกค้าครับแล้วก็เน้นแบ่งไวๆแล้วกันอันนี้ตะกรุดชุดพ่อเดิมนี่ 25,000 ไม่แพงเลยพี่ขายกัน 30,000 ก็มี 35,000 นะครับเอา 19,000 19,000 ครับใครสนใจแอดไลน์ได้เลยด้านล่างนี้ครับพร้อมบัตรแบบนี้ 19,000 โคตรจะเบามีดพ่อเดิมเล่นกันเท่าไหร่ครับเล่นกันกี่หมื่นเป็นแสนครับ ตะกรุดชุดแบบนี้ปียุคต้นๆแบบนี้ ครบชุดด้วยนะไม่ใช่แยกด้วยนะเอา 19,000 รวมส่งครับ ใครสนใจแอดไลน์ด้านล่างนี้ครับใครงบน้อยอยากผ่อนได้ครับก็คือผ่อนภายใน3เดือนครับผ่อน 0% ด้วยนะ ก็คือไม่มีดอกนะครับแต่ภายใน3เดือนนะครับโอเคใครสนใจแอดไลน์ด้านล่างครับแล้วก็ใครเพิ่งชมคลิปแรกนะครับฝากกดติดตามด้วยนะอ่ะผมขออนุญาตส่องให้ชมสักนิดนึงแล้วกัน นะชมสักนิดนึงแล้วกัน ให้คนที่จะอยากได้จริงๆไปชมกับตัวแล้วกันนี่ให้ชมใกล้ๆนิดนึง ใครสนใจทักมาแล้วก็ขอภาพเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมจะส่งภาพเป็นภาพสตูให้ดูนะครับสวยจริงเก่าจริงเห็นไหมดูกุดชุดพ่อเดิมนะครับ ให้ดูแค่นี้พอนี่ส่องให้ดูสักนิดนึงพอแค่นี้พอ <laughs> เอาเจ้าของตัวจริงเอาไปส่องเอาแล้วกันโอเค วันนี้ขอบคุณครับใครสะดวกแชร์ให้หน่อยนะครับใครแชร์ให้ขอให้รวยๆครับขอบคุณครับ